สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องนะครับ et80 นะครับ ก็เจ้าของบอกว่า ตกน้ำนะครับ ตกน้ำอีกแล้วช่วงนี้ตกน้ำกันบ่อยนะครับ เครื่องนะครับ คือตกไปทั้งคนทั้งรถเลยนะครับ ก็ตอนนี้ เจ้าของรถเขาเอามาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็ ไปลองติดดูแล้ว แต่ว่าไม่ติดนะครับ ก็เลยยกมานะครับ เพื่อมาดูที่ว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะเช็คดูแล้วก็เจ้าของก็บอกว่าให้อัพเป็น 90 ไปเลยนะครับเพราะว่าเครื่องมันหลวมอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ มันหลวมอยู่แล้ว แล้วก็สั่งให้ทำสีถังให้ด้วย นะครับ ทำสีถังให้ด้วย ก็เอาสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ดูนะครับสภาพนะครับ ความหลวมนะครับ นี่นะครับออกท่อไอเสียเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับ เจออาการนะครับน้ำมันออกท่อไอเสียนะครับ มีลูกค้าโทรมาถามเยอะนะครับ ว่า น้ำมันออกท่อไอเสียเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ สันนิษฐานได้ง่ายเลยนะครับ หนึ่งอาจจะเครื่องหลวมนะครับถ้าเกิดใช้เป็นเวลานานนะครับ แล้วก็สองบางคนบอกว่า เพิ่งทำมาใหม่นะครับ แต่ว่าทำไมน้ำมันมันถึงออกท่อไอเสียนะครับ ก็ อาจจะมีปัญหาจากชุดปลอกนะครับ ผมก็เคยเจอนะครับ แบบนี้นะครับ ชุดปลอกอันนี้ผมเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ ชุดปลอกนะครับ บางคนไปสงสัยที่วาล์วนะครับ ที่หลอดวาล์วบอกวาล์วไอเสียมันรั่ว มันไม่เกี่ยวกันนะครับวาล์วไอเสียนะครับ ถ้าจะรั่วเนี่ยคือต้องรั่วออกจากทางไอดีเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไอเสียเนี่ยมันจะมาเยิ้มออกอย่างนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า ลมจากท่อไอเสียมันจะดันน้ำมันเข้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีดันน้ำมันออกนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> ขออนุญาตรื้อนะครับรื้อเลยนะครับ ก็เดี๋ยวฟิตใหม่เจ้าของบอกว่าอะไรไม่ดีก็เปลี่ยนเลยนะครับ อ่ะได้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต รื้อเลยนะครับผม คงจะไม่ได้ติดให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ติดนะครับ ลอง test เมื่อวานนึงแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวถ่ายเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ เผื่อ ทำสีนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรลบนะครับ จะโทรหาเจ้าของไม่ได้นะครับ 064 754 0698โอเคนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับความเสียหายนะครับ เป็นไง เรียบร้อยนะครับนี่นะครับคดนะครับ ดุ้งเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็ลูกปงลูกปืนดีป่ะนะ โอ้โหลูกปืนคอนนะครับ เยอะนะครับนี่ ฝาสูบ ถ้าดูเผินนะครับ ก็ยังไม่จมเท่าไหร่นะครับวาล์วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูอีกทีหนึ่งตอนล้างเสร็จนะครับ โอ้ ลูกปืนนี่ก็คอนนะครับอาจจะเป็นไรจะเปลี่ยนใหม่นะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้สำหรับเครื่อง ET นะครับ80นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังทำสีนะครับ ทำตามสั่งนะครับเจ้าของสั่งให้ทำสีให้ด้วย ก็จัดไปนะครับคือเอาสีเดิมๆนะครับ ไม่ได้เอาสีอื่นนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวไปกลึงปอกแป๊บหนึ่งนะครับผม เพื่อจะอัพเป็น 90 นะครับ ตัวนี้นะครับ อะไรก็ขัดไว้รอบางอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวฝาชุดฝาข้างนะครับพัดลมนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะเริ่มประกอบแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรชุดนะครับ RT 90นี่นะครับ นี่ของแท้นะครับ ดูกล่องนะครับ ของแท้ ลูกสูบนะครับ มันจะโตเท่ากับ ET 95นะครับ แต่รูสลัก ใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ รูสลักตัวนี้มันจะใช้ของ 80 นะครับ แต่ 95 นี่มันจะใช้กับพวก11แรง 104 155 นะครับ สลักเดียวกันนะครับ แต่รุ่น 90 นะครับ จะใช้สลัก 80 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตอนใส่กระทากาวหน่อยนึงนะครับ กันเหนียวไว้ นะครับ ก็เดี๋ยว เริ่มประกอบแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ นี่กำลังพ่นสีอยู่ เป็นไง ตอนแรกสาดสีแดงเลยไม่ได้ สาดไม่ต้องถึงขนาดนั้นน้อง สาดแค่เป็นเงาๆพอ เอามันกบสีแดงเฉย พอแล้วแค่นั้นแหละ พ่นมากไม่ค่อยได้นะครับ สีนะครับ เป็นไรตั้งต่อ
ไม่เนียน
เฮ้ยเปลือง <laughs> เอาพอ อันนี้ นะครับ อันนี้ก้านนะครับ ก้านใหม่นะครับ เป็นก้าน ET 80นะครับจะของเน้นของแท้ทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่ครับของแท้นะครับ ดูนะครับ ปลอกลูกแหวนแท้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เหลือเปลี่ยนลูกปืนนะครับช่างต่อ เปลี่ยนลูกปืนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนมาใส่ได้เลย นะครับ ก็ เจ้าของโทรมาถามแล้วนะครับ <laughs> ว่าใกล้เสร็จหรือยังนะครับอ้าวโอเคจะจัดให้เสร็จวันนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ ช่างมาคนเนี้ย โอ้โห เอาโอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ลูกปืนเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนี่นะครับ ทั้งหมด3ตับนะครับ ก็เดี๋ยว วาล์วนะครับอันนี้ใช้วาล์วเดิมนะครับเพราะว่าวาล์วยังโอเคอยู่นะครับยังไม่จมนะครับก็เดี๋ยวผมจะฝาไปทำสีแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้บดวาล์วเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะให้ช่างต่อประกอบเลยนะครับ เริ่มประกอบเป่าตามรูเลยเด้อ โอเคนะครับ นะครับ ตอนนี้ ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังหาอะไรอยู่ไงช่างต่อ หาอะไรวะ อ๋อ90ไม่มี ยังไม่มีใครเสียเลยจะมาปอกไงอะ นึกว่า8แรง8แรงมีเยอะ นะครับก็ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นก้านใหม่นะครับก้านเทนะครับ ของเทจะกัดไม่เข้าแต่ของเทียมแล้วกัดขาดเลยเนี่ย ยิงว่าไปหยอด <laughs>
ตีหัวเจ็บเลย ดีไม่ให้เรากัน
นะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ใส่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ฝาสูบก็ พ่นสีนะครับ เรียบร้อยนะครับเหมือนฝาใหม่เลยนะครับสีนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ได้กลับด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นะครับก็นี่นะครับลูกสูบขึ้นสุดพอดีเป๊ะนะครับ ก็เดี๋ยวจะปิดฝาสูบเลยนะครับแล้วก็ฝาข้างนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับภายใน รุ่นนี้นะครับมีเฟืองอยู่แค่นี้เองนะครับลูก balance ไม่มีนะครับ RT 90ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเหมือนกันอย่างนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่โม่นะครับ โม่ไม่ได้พ่นสีเลย นี่เอา11ให้เขานี่ นี่นะโม่เดิมนะดูสภาพนะครับ แต่บ้านพัดลมเปลี่ยนไปเลยนะช่างต่อแต่บ้านพัดลมเปลี่ยนเข้าไปเลย อันนี้วาล์ว นี่นะครับ เห็นกิ๊บๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกบเลยนะครับผม นะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ประกอบแล้วชุดถังน้ำมันนะครับชุดหม้อน้ำนะครับ ก็เหลือใส่โม่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเอาไปพ่นสีอยู่นอกนะครับ แล้วก็ฝาข้างนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก๊อกใหม่นะครับเปลี่ยนเลยนะครับ สายเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับก็ฝาสูบใส่เรียบร้อย ยังไม่ได้ใส่วาล์วยังต่อ มาจัดการเลย ก็เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับจะได้ติดฟังเสียงดูนะครับ นะครับก็ตอนนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับให้ฟังเสียงดูนะครับ ก็ ตอนนี้เหมือนไม่นิ่มเดี๋ยวฟังกันนะครับ นี่มีเสียงพัดลมดังนิดหน่อยนะครับ นะครับเสียงรถปืนพัดลม นะครับ นี่นะครับ โดยรวมแล้วก็ นิ่มนะครับเฟืองนิ่มนะครับเสียงนะครับ มีแรงดันขึ้นดีนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น9แรงนะครับ จาก80นะครับเอาเป็น9แรง ก็ เดี๋ยวให้ลูกค้าเอาไปเทสดูนะครับ พอดีนะครับลูกค้าเขาไปเห็นคนข้างบ้านนะครับคือเขาเอา80รุ่นนี้นะครับมาอัพกับผมแล้วนะครับคันหนึ่งนะครับ เขาเห็นว่ามันอัพเป็น9แรงได้เขาก็เลยเอามาทำบ้างนะครับ แล้วก็ให้น้ำสีให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวให้ลูกค้าลองเทสใช้งานจริงดูนะครับ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับ ได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ